สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดาวติ๊กต็อกคนใหม่เกิดแล้ว ไพรวัลย์ ดาวติ๊กต็อกคนใหม่ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ภายหลังจากสึกออกมาเป็นฆราวาสอย่างเต็มตัวสำหรับอดีตพระมหาไพรวัลย์ ภิกษุดังแห่งวัดสร้อยทอง ได้มีการดำเนินกิจกรรมทางโลก ไม่ว่าเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพที่คึกคัก โดยเฉพาะการรับงานโฆษณา รีวิวสินค้า แต่ก็มีคนแซะไม่เลิก ล่าสุดนายไพรวัลย์เปิดบัญชี TikTok แพลตฟอร์มวิดีโอชื่อดัง ซึ่งหลังจากเปิดยังไม่ครบชั่วโมงก็มีคนติดตามมากกว่า 700,000 คนแล้ว ขณะที่ล่าสุดมียอดติดตามเพิ่มเป็น 1 ล้านคน โดยมีคลิปวิดีโอสไตล์ต่างๆ ตั้งแต่เดินช้อปปิ้ง เล่นฟิลเตอร์ของ TikTok รีวิวสินค้า ถ่ายรูปกับแฟนคลับ แต่งหน้า ทานเนื้อย่าง ท่ามกลางยอดวิวทะลุทะลวง โดยคลิปเล่นฟิลเตอร์ คิ้วเข้มร้องเพลง มียอดคนดูไปแล้วถึง 9,100,000 วิว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ